ทำไมเราจะต้องเป็นอริยบุคคล เราเป็นคนดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้เหรอเคยสงสัยไหม บอกท่านอาจารย์มาสอนนิพพานทำไมเอานิพพานไปทำอะไร มีคนเคยถามอาตมาว่าอาจารย์อยากได้นิพพานไปทำอะไร อาตมาก็เลยถามว่าแล้วโยมอยากได้อะไรในชีวิตอยากได้บ้านบ้านพังไหม ได้รถมารถพังไหม ได้คู่ครองมาคู่ครองตายไหม ตาย โยมกำลังได้สิ่งที่ตายมาเป็นมาครอบครองใช่ไหมพระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นมากเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐแสวงหาสิ่งที่แก่ที่เจ็บที่ตาย ที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา อะไรเล่าเป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตายบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์ แก่เจ็บตายไหม ได้ทรัพย์มาแล้วทรัพย์หายไปไหม หาย แหมได้ทรัพย์มาดีค่อยๆบินหนีออกไป อยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหม <coughs> ไม่อยากอยากสำเร็จสมปรารถนาไหมวิธีสำเร็จสมปรารถนาทำอย่างไร ทำอย่างไร ต้องไปบนไหม ต้องไปบวงสรวงไหม ไม่ต้อง ต้องไปบูชาอะไรไหม ไม่ต้องทำอย่างไร พระศาสดาให้ทำ5อย่าง เหตุสำเร็จสมปรารถนา ทดลองเลยนะ ออกจากห้องประชุมไปวันนี้เราจะสมาทาน เหตุสมปรารถนา5ประการอยากทำไหม อยากสำเร็จไหม เอาไปทำนะ 1. พระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสัมปทาแปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตและ คำสอนของตถาคต เชื่อหรือยังเชื่อ เพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าใช่ไหม 2. พระองค์บอกให้เรามีศีลห้า ศีลสัมปทา ชี้ไปที่ศีลห้าข้อ3พระองค์ให้เรามีสุตตะ คือคำสอนของตถาคตพุทธวจนะ คำที่ออกจากตถาคตสุตตะ สุตตะเคยยะเวยากลนะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะ อภุตธรรมเวทละนี่คือประเภทของคำพระพุทธเจ้า รวมเรียกด้วยคำคำเดียวว่าสุตตะ อันที่สี่พระองค์บอกให้เรามีอะไรมีจาคะ จาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการสละออก เรามีมากแล้ว เราต้องแบ่งปัน แบ่งเพื่ออะไร เพราะเรากำลังจะบอกว่ากายนี้ไม่ใช่เรา เราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ของเราแต่ของเรามีนี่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 เต็มไปหมดเลยใช่ไหม นี่ก็ของเรานี่รถเรานี่บ้านเรานี่บุตรภรรยาข้าทาสบริวารโอ้โหของเราเต็มเลยใช่ไหม พระเจ้าก็ว่าอ่ะสละออกซะ คำข้าวที่เรากำลังจะกินเนี่ยแม้คำข้าวคำสุดท้าย ที่เราจะกินเนี่ย แต่มีปฏิคาหกคือผู้รับทานยังรออยู่เนี่ยเขาก็จะแบ่งคำข้าวแม้นั้น ก่อนบริโภคเนี่ยพระองค์ให้เรารู้จักแบ่งคำข้าว ให้เรารู้จักเสียสละ ก่อนที่เราจะบริโภค นี่เป็นการฝึกการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน พระองค์ต้องการให้เราละความตระหนี่ซึ่งอานิสงส์ของการละความตระหนี่คือการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ ที่ตรัสไว้ในเรื่องของภิกขุผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดอานิสงส์5ประการจะได้การละความตระหนี่อันเป็นมลทินเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ นี่คือจาคาสัมปทา ข้อที่4ของเหตุสมปรารถนา ข้อที่5สุดท้ายคืออะไรปัญญา ปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. ละนิวรณ์5อกุศล5ประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับ เห็นสัจจะความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป การเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญา เราทำแค่นี้ ลองดูดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหม และคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหม ไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคต และเลิกดียามดีขณะรุ่งขณะดีรุ่งดีมงคลดี เลิกดีมงคลดี ตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหม ไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทำกันจังเลย ใช่ไหม ตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยว <coughs> ตกลงแล้วอะไรเกี่ยวล่ะเลิกดียามดีอยู่ที่อะไร ตัวเราทำอะไรตัวทำอะไร กุศลหรืออกุศล กุศล สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น เห็นนะ ดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมา จำเป็นต้องดูเลิกดูยามดูเวลาอะไรไหม ต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรไหม ไม่ต้อง โยมต้องกลับมาทำอะไร กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาศีลห้าเวลานั้นเลย ตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือเลิกดีมงคลดีแล้วใช่ไหม อยาก ออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสำนักงานใหม่ ทำเลย แต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่น หมอเขาบอกว่าต้อง เวลานี้วันนี้เท่านี้นาฬิกาแต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมา ยังเมากันอยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ย ดูท่าจะไม่ดี ดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจ ไม่มีทางเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีได้ เลิกดียามดีมงคลดีจึงอยู่ที่ตัวเรา ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่ อันเนี้ยพวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอกต้องช่วยกัน อันดับแรกสอนตนเองก่อน แล้วก็สอนผู้อื่นต่อไป เราต้องช่วยขยายผล เพราะพระธรรมของพระองค์ เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลเป็นเอหิปัสสิโก ควรเรียกกันเข้ามาดู วันนี้เรามีผู้นำเป็นคุณหมอที่ ชวนพวกเราเข้ามาดู ในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมอันประเสริฐ ที่ไม่ประกอบด้วยกาล เป็นอากาลิโก ถูกต้องตรงจริงตลอดกาล อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลก ไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ นี่คือความประเสริฐของพระธรรมของศาสดาเรา ดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ตัวกรรมก็คือตัวอารมณ์ ที่เรากำลังคิดกำลังนึกอยู่นั่นเอง ดังนั้นเวลาคิดนึกเรื่องใดเราต้องคิดนึกเรื่องอะไร เรื่องที่เป็นกุศลใช่ไหม อย่านึกเรื่องอกุศล เวลาอกุศลเกิดขึ้นมาในใจแล้วพระองค์ให้เราทำอย่างไร ให้เราเนี่ย ใช้ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียร อุตสาหะคือความพยายามอุโสลหีคือความเพียรอย่างแรงกล้า อัปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะ เพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เหมือนบุรุษที่กำลังมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟที่กำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะ บุรุษนั้นต้องทำอย่างไร ต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางเพื่อจะดับไฟนั้นเสียถูกต้องไหม นั่นแหละ พวกเราก็เหมือนกัน อุปมาฉันใดก็ฉันนั้นเกิดอกุศลในใจแล้ว ต้องรีบดับให้ไวที่สุดเพราะอะไร เพราะถ้าร่างกายโยมตายไปในวินาทีนั้น จิตของโยมที่โยมกำลังยึดถืออยู่ มันไปตั้งอาศัยใน อารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่ ซึ่งอกุศลนั้นจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย คติภายหน้าของเรากำลังเป็นทุกขติ อันตรายไหม อันตราย สัตว์นรก เกิดแล้วอยู่นานทุกข์ทรมานมากพระเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใด ที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย เหมือนการถูกจองจำอยู่ในนรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัย ทารุณที่สุด แล้วสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแก่เจ็บตายไหม แก่เจ็บตาย สัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหน พระองค์บอกเกิดเป็นสัตว์นรกต่อ หรือเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีทั้งโลก ส่วนสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยที่หลุด กลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดานั้น มีจำนวนเพียงแค่เศษดินปลายเล็บพระองค์ พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามว่าดินที่ติดปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอย่างไหนมากกว่ากัน ทั้งโลกมากกว่าใช่ไหม แต่สัตว์นรกลงไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดามีแค่นี้ ที่เหลือเกิดซ้ำ ส่วนมนุษย์และเทวดานั้นเวลาตาย เกิด ในสามคติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพี มนุษย์และเทวดาที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือมาเป็นเทวดาซ้ำเนี่ย มีปริมาณแค่เศษดินปลายเล็บ น้อยมากเห็นไหม ดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่โยมจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ เป็นคนดีที่ดีแบบพระพุทธเจ้าบอก ดีคือคุมกายวาจาใจ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา และมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพราะพระพุทธเจ้านั้นสอนไม่มีผิดเราจะไม่พึ่งองค์ความรู้ของใคร ในการที่จะเดินสู่หนทางความหลุดพ้นจากความตาย นอกจากพระพุทธเจ้า ถ้าโยมเป็นผู้ไม่หวั่นไหวอย่างนี้ โยมกำลังได้เป็น อริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบัน ดังนั้นโสดาบันมีคุณสมบัติง่ายๆ เพียงแค่โยมเนี่ย เลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้า ในองค์พระธรรมที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าพุทธวจนะ ในองค์พระสงฆ์ ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบ ตามพระธรรม และมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือตัวศีลห้า ทำแค่นี้ใครมีคุณสมบัตินี้ในตน บุคคลนั้นให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้ว เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรก เป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ไม่มีภพที่8ของโสดาบัน แย่ที่สุดก็เกิดอีกไม่เกิน7คราว ใน7คราวนั้น เทเวจะมนุษเสจะ เป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้าง ปิดประตู อบาย นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยไม่ไปเกิดแล้ว ดังนั้นถ้าโยมแตะโสดาบันก็คือแตะอรหันต์แต่ อย่างช้าคืออีกเกิดอีก7ครั้ง ไม่มีครั้งที่8ความเพียรของโยมไม่เป็นหมันเปล่า ไม่สูญเปล่า วันนี้เราทำความเพียรมาเพื่อการทำการงานอาชีพพอเกษียณแล้ว หมดไหม หมดไม่มีอะไร ได้ทรัพย์มาแล้วก็หายไปแต่ถ้าโยมได้อริยทรัพย์ ติดตัวโยมไปตลอดเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อม ความทุกข์ในชีวิตจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำ ดังนั้นโสดาบันจึงมีคุณวิเศษตรงนี้ คุณวิเศษของโสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้ ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า นั่นคือเราจะเข้าถึงความไม่ตายอมตะธรรมการเกิดของเรา มีจำกัดและโสดาบันเนี่ยเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อม เสื่อมไม่ได้ มีแต่เดินหน้าอย่างเดียว จึงบอกว่าโยมต้องทำความดีให้แตะระดับ ที่เสื่อมไม่ได้เหมือนภาษาที่เรียกว่าติดลมบน โยมต้องทำความดีแบบว่า ประเภทไม่เสื่อม คืออริยบุคคลขั้นต้นโสดาบัน แค่นั้นเอง คือโยมวางความเชื่อความเลื่อมใสผิดๆไป ที่ผิดๆเนี่ยโยมวางทิ้งไปเลย แล้วมาเลื่อมใสและนับถือสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นอาตมาไม่ได้มาแนะนำให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ผิดหรือเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใส พระพุทธเจ้าควรเลื่อมใสไหม พระธรรมของพระองค์ควรเลื่อมใสไหมพระสงฆ์ที่เดินตามพระองค์เป็นอย่างดีควรเลื่อมใสไหม ควร ดังนั้นอาตมา บอกสอนให้โยมเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเลื่อมใสไหม พระพุทธเจ้าเคยเบียดเบียนเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไหม ไม่เคย มีแต่เมตตาสัตว์โลก พระธรรมของพระองค์ทำความเดือดร้อนให้เราไหม ไม่มีใคร เคยถูก เอาไปเข้าคุกเพราะการไม่ฆ่าสัตว์ไหม มีใครเคยถูกจับเพราะการไม่ขโมยไหม ไอคนนี้ไม่ขโมยเอามันไปติดคุก มีไหม มีแต่ว่าไอคนนี้ขโมยเอาไปติดคุกใช่ไหม คนนี้ฆ่าเอาไปติดคุก เห็นไหม โยมกำลังมีธรรมะที่ทำให้โยมไม่มีความทุกข์ศีลห้า เห็นนะ ดังนั้นพระพุทธเจ้านำความสุขมาให้ในชีวิตเราไหม นำความสุขและท่านควรเป็นบุคคลผู้ที่เราเลื่อมใสไหมล่ะ ควร เรากราบไหว้พระธรรมพระธรรมสอนเราได้ใช่ไหม สอนเราได้ ตามบ้านมีบ้านเล็กๆอยู่หัวมุมบ้างไหม มีบ้านน้อยๆไหมเรียกบ้านนกอ่ะ ไหว้มาหลายสิบปีเขาเคยสอนอะไรเราไหม ไม่เคยเลย นั่งเงียบเลยเนาะ จะป่วยจะเจ็บก็ไม่เคยสอนเราใช่ไหม ไม่เคยสอน โยมว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหม <laughs> ไม่แน่ใจใช่ไหม มีเทวดาอยู่ในนั้นไหม ถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ในนั้นเนี่ยโยมน่าไปเกิดไหม ไปปัดกวาดเช็ดถูมันบ้างไหม ไม่เคยเลยสกปรกก็สกปรก นกก็ขี้บางทีแมวก็โดดขึ้นไปขี้ไปปัสสาวะบ้างใช่ไหม เทวดาเนี่ยผู้เจ้าบอกเขาได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์เขาจะมานั่งจับเจ้าอยู่ในนั้นเหรอใช่ไหมเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้โยมเป็นไปไม่ได้ แล้วเราควรเคารพไหมแต่เย็นนี้กลับไปก็ไหว้เหมือนเดิม เพราะว่าหวั่นไหวหวาดเสียวใช่ไหม ลองตัดใจอ้าววันนี้ตายเป็นตายไม่ไหว้ โยมลองดูซิจะตายไหม โยมว่าโยมตายไหมไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้หรอกเนาะ ไม่ใช่ตายเพราะการไม่ไหว้ แต่ตายเพราะเหตุปัจจัยใช่ไหม แก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีปัญญาหน่อยโยม เทวดาประจำตัวมีไหมถ้าโยม ทำบุญสุนทานได้ไปเกิดเป็นเทวดาต้องมาอยู่ประจำตัวในกอเนี่ยเครียดไหม เครียดมันจะอาบน้ำจะขี้จะปัสสาวะอะไรก็ต้องตามมันไปตลอดเลยใช่ไหม มันเป็นฐานะที่เป็นไปได้ไหมที่จะต้องมีเทวดามานั่งเฝ้าเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยโยมเนี่ยความเห็นที่ไม่ถูกต้องแบบนี้โยม การแผ่เมตตาที่พระเจ้าบอกเทวดารักษาเนี่ย ไม่ใช่เข้ามานั่งประจำตัวเราอยู่นะ เขาไม่มีหน้าที่อย่างนั้นแต่เกื้อกูลกันได้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น มีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงกระทำกาละ ถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมไปบังเกิดในพรหมโลก นี่คืออานิสงส์11ประการของการเจริญเมตตา แต่ไม่ใช่ว่ามีเทวดามาประจำตัวเรา ไม่ขนาดนั้น แม้ดูเราจะมีอภิสิทธิ์ชนเหลือเกินนะ มีเทวดามาเดินตามต้อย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 คุ้มครองเพราะนั้น เทวดามี3อย่างที่ดีกว่ามนุษย์ พระองค์ตรัสว่าคือสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ ส่วนมนุษย์มีอะไรที่ดีกว่าเทวดา มนุษย์มีอะไรที่ดีกว่า3อย่างเหมือนกัน 1เป็นผู้มีสติ 2มีความกล้าหาญ 3มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด ดังนั้นเวลาเทวดาเขากำลังจะตาย เขาอยากไปเกิดเป็นอะไรโยมเขาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ ทราบไหมว่ามนุษย์คือสุคติของเทวดา พระพุทธเจ้าเล่าให้ภิกขุทั้งหลายฟังเนี่ย เทวดาเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยปะแงบปะแงบอยู่เนี่ยนะ แล้วเวลามีเทวดาอีกคนมาเยี่ยมเนี่ย เทวดาคนที่มาเยี่ยมเนี่ยเขาบอกให้เธอไปสู่สุคตินะ ภิกขุก็เลยงงนะโอ้โหเทวดามันก็หรูแล้วนะใช่ไหม อะไรมันก็เป็นทิพย์เหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีอานุภาพใช่ไหม แล้วสุคติของมันคืออะไรอีกล่ะ อะไรจะสูงเขาอีก พุทธเจ้าบอกว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละ คือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ เห็นนะ แล้วเทวดา โยมวิ่งไหว้เทวดาใหญ่เลยนะ จริงๆแล้วเทวดาเนี่ยไหว้มนุษย์ พระเจ้าตรัสไว้อย่างไรเทวดาไหว้มนุษย์ที่มีคุณสมบัติอย่างไร มีศีล ท้าวสักกะเทวราช เดินลงมาจากเวชยันตราปราสาท ประนมมือไหว้ไปทุกทิศ มาตุลีเทพบุตรถามท้าวสักกะว่าท้าวสักกะไหว้ใคร ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยไหว้อากาศหรือไงเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเห็นนะ ท้าวสักกะเวลาไหว้ใครเป็นราชาของเทวดาในชั้นดาวดึงส์ จะไหว้ใครอีก ไม่เห็นมีอะไรเลยมองไปก็โล่งๆแต่ประนมมือไหว้ไปรอบเลย ก็เลยถามว่าท้าวสักกะไหว้ใคร ท้าวสักกะตอบว่าอะไรตอบลูกน้องตัวเองว่า ไหว้มนุษย์ผู้มีศีล ไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ไหว้พระเสขะ คืออริยบุคคลขั้นต้น ไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า เห็นไหม เขาต้องมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนไหม ไม่ต้องเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม แค่โยมตั้งเจตนานั้นคือกรรมเกิดขึ้นแล้ว โยมตั้งเจตนาจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ประนมมืออัญชลีหรืออภิวาทไปทางทิศใดตรงนั้นก็คือสำเร็จประโยชน์แล้ว เราไปวิเวกตามป่าเขา ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยากเคารพ เราก็กราบด้วยเจตนาเคารพตรงนั้นโยมไปเห็นอ้าว ภิกขุรูปนี้กำลังกราบต้นไม้สงสัยจะไหว้ต้นไม้เคารพต้นไม้ละสิไม่ใช่ หรือกราบไปในที่โล่งๆอ๋อนี่เคารพทิศ พระสารีบุตรยังเคยถูกโจทย์ว่าเคารพทิศ ไม่ใช่ เพราะเจตนาท่านกำลังเคารพใคร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนท้าวสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศท้าวสักกะไหว้ใครไหว้พระพุทธเจ้าไหว้มนุษย์ผู้มีศีล ไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม แค่โยมเป็นอุบาสกเป็นผู้ชายดีๆที่ดูแลภรรยาโดยชอบธรรมเทวดาจะไหว้โยม ตกลงแล้วเราวิ่งไหว้เทวดากันเนี่ยใครไหว้ใครก็ไม่รู้งงกันไปหมดแล้วนะใช่ไหม ดังนั้นถ้าโยมทำตัวดีอยู่ในศีลในธรรม เทวดาไหว้เราเข้าใจไหม ตัวนี้เป็นตัวคุ้มครองโยมที่แท้จริงไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆที่จะคุ้มครองเราได้ เพราะว่าสุขทุกข์หรือกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีใครบันดาลไม่มีเทพมารพรหมใดๆบันดาลให้เรา ดีเราเลวได้ นอกจากกายกรรมวจีกรรมของเราเอง ดังนั้นโยมต้องรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องว่าเราจะดีจะเลวอนาคตเราจะดีเลวนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับกายกรรม กรรมทางกาย วจีกรรม กรรมทางวาจา และมโนกรรม กรรมทางใจ อย่าไปสร้างเหตุผิด ไปวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนบานกันใหญ่เลยใช่ไหม แล้วก็คิดว่า สิ่งนั้นบันดาลได้ แล้วเราก็ไปขอ ขอให้เป็นอย่างนี้ขอให้ฉันร่ำรวยขอให้ฉัน ได้ยศได้ตำแหน่งถูกลอตเตอรี่นะนั่นโน่นนี่ เป็นไปได้ไหม พระเจ้าบอกไม่ได้ พระเจ้าบอกเธอกำลังเข้าใจผิดเธอกำลังมีมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดเพราะสิ่งที่บันดาลคือกรรมของโยมเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าโยมถูกพระเจ้าก็ผิด ใช่ไหมพระเจ้าพูดผิดทันทีเลยจริงไหม แล้วพระเจ้าพูดผิดได้ไหม ไม่ได้ พระเจ้าพูดผิดไม่ได้ พระเจ้าพูดมาแล้วเนี่ยอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก ไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ ไม่มีใครติเตียนคำพระเจ้าได้เลยเพราะท่านพูดสัจจะความจริงตลอด ดังนั้นขอให้เราพึ่งพาสิ่งที่ถูกต้อง และจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง เหมือนพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน โยมต้องการน้ำมัน แต่เอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดทราย ได้น้ำมันไหม ไม่ได้ แต่บุรุษอีกคนหนึ่งต้องการน้ำมันเหมือนกันเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดงา ได้น้ำมันไหม ได้ เพราะเขาสร้างเหตุถูกโยมอยากเจริญรุ่งเรืองสร้างเหตุถูก รักษาศีลห้า ไม่ใช่ไปวิ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางได้ ไอ้ที่ได้มาเพราะกรรม ไม่ใช่เพราะการบนบานศาลกล่าวเข้าใจไหม แล้วพอบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลได้ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนไม่เหมือนกันอีก บางคนก็ไปหาภูเขา ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ สวนศักดิ์สิทธิ์ รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปจนจอมปลวกจนอะไรต่ออะไรนะไปกัน พระศาสดาบอกว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้ว ย่อมถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้ เวลาบางทีโยมขับรถไปเจอต้นไม้ใหญ่ ผูกผ้าสามสีมีคนทิ้งสารอะไรไปโยมก็ไหว้กันบีบแตรกันใช่ไหมจำเป็นไหม ไม่จำเป็น โยมลองไม่บีบแตรสิจะตายไหม วัดไปเลยบอกอ้าววันนี้ตายกันวันนี้ยอมตายเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่เอาละ เดี๋ยวไอ้เพื่อนข้างๆสะกิดไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ มันจะมีคำที่ แบบแปลกๆมาให้เราหวั่นไหวทีนี้ในความเป็นปุถุชนเนี่ยจะหวั่นไหว แต่ถ้าโยมเนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสผิดไม่ได้ไม่งั้นพระเจ้าก็พูดผิดดังนั้นพระองค์เนี่ยไม่ให้พึ่งอะไรเลย ไม่พึ่งอะไร บอกกับพระอานนท์ให้พึ่งอะไรพึ่งตนและพึ่งธรรมะ พระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าพระอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อย่าพึ่งอะไรนะ นอกจากตนเองและธรรมะ โยมอาจจะคิดว่าโอ้โหดิฉันยังเลวอยู่เลย ผิดศีลผิดธรรมจะพึ่งตัวเองได้อย่างไร วิธีการพึ่งตนเองของพระศาสดาคือ เจริญอานาปานสติ โยมรู้ลมหายใจโยมเรื่อยๆนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมการพึ่งตนพึ่งธรรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ซึ่งพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ เอาใจมารู้ลมหายใจตรงนี้ เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมแล้ว เข้าใจไหมดังนั้นถึงแม้เราจะยังไม่ดีอยู่ แต่เราก็พึ่งตัวเราเองได้ อานาปานสติ พระองค์บอกว่าอานาปานสติบริบูรณ์เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ด แปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์ องค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตตินั้นบริบูรณ์ โยมหลุดพ้นได้เลยเพราะยังไงโยมก็ตายถูกต้องไหม ทุกคนในห้องนี้ตายหมด พวกเราพึ่งพาคุณหมอ คุณหมอก็ประคองเราได้พักหนึ่ง และพวกเราก็ต้องตายอยู่ดีคุณหมอที่ช่วยประคองเราก็ต้องตายตามเราไปอยู่ดี ใช่ไหมเพราะนั้นทุกคนเดินไปสู่ความตายหมด นี่ไง แต่ทุกคนเหมือนกำลังงอมืองอเท้า ไม่มีใครอยากเอาชนะความตายใช่ไหม องค์ความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ไล่มาจนถึงปริญญาตรีโทเอกทำให้เราพ้นจากความตายได้ไหม ไม่ได้ ต้องตายอยู่ดีแต่องค์ความรู้ของพระศาสดาตรงนี้ใครรู้คนนั้น เข้าถึงความไม่ตายได้ อมตะธรรม ดังนั้นบุคคลเดียวที่สอนเรา เรื่องความไม่ตาย คือพระพุทธเจ้า วันนี้ให้องค์ความรู้พวกเราไป พวกเราจะได้มีปัญญา แบบพระพุทธเจ้า